Mindset หลายคนต้องรู้จักชื่อนี้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะฝั่งของวงการ hiphop ไทย ผมบอกได้เลยว่าต้องได้รู้จักจริงๆครับ pokmindset หรือภัสรกร จิราธิวัฒน์ทายาทของห้างสรรพสินค้าชื่อดังเซนทรัลกับความหลงใหลในแนวเพลง hiphop ที่พาเขาคนนี้ก้าวสู่ศิลปินชื่อดัง หากดูคลิปนี้จนจบรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ หลายคนคงต้องรู้จักตระกูลนี้เป็นอย่างดี เพราะชื่อที่ถูกเรียกว่าเจ้าของเซนทรัลแต่ป๊อกได้เลือกเส้นทางอาชีพที่แตกต่างจากครอบครัว จึงทำให้ทางครอบครัวไม่เห็นด้วยเป็นอย่างมาก จากนักธุรกิจมาเป็นนักดนตรี แต่เขาคนนี้ก็สามารถพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นและได้รับการยอมรับจากผลงานเพลงและรายการในช่อง mindsettv จึงเป็นที่มาของชื่อ pokmindset ครับ ตัวคุณพ่อของป๊อกเองเผยว่าหวังอย่างมากอยากให้ป๊อกได้ทำงานช่วยธุรกิจของครอบครัว จึงได้ส่งป๊อกไปเรียนที่อเมริกา เพื่อต่อยอดการบริหารธุรกิจของครอบครัว โดยตัวคุณพ่อของป๊อกมีหลักการว่า Family ทุกคนต้องมาช่วย Family ทำงาน และช่วงแรกป๊อกได้เล่าว่าคุณพ่อเองไม่ได้รับรู้เรื่องการทำเพลงของเขาเลย อีกหนึ่งเรื่องที่ทางครอบครัวสั่งห้ามป๊อกนั่นก็คือห้ามสักเด็ดขาด จากบทสัมภาษณ์คุณพ่อของป๊อกได้ให้ไว้ว่าครั้งแรกที่เห็นรอยสักแทบจะเป็นลมไปเลยแหละครับ เพราะเจ้าตัวเล่นสักซะเต็มตัวเลยทีเดียว ป๊อกได้ชื่นชอบศิลปะเป็นอย่างมาก จึงได้สักรูปคุณพ่อไว้ที่ท้องและคุณแม่ไว้ที่หลัง แต่ละรอยสักบนร่างกายผมบอกได้เลยว่าราคาไม่ธรรมดาเลยแหละครับ จุดเริ่มต้นของการเริ่มชอบในดนตรี เกิดขึ้นหลังจากที่ป๊อกได้ย้ายไปอยู่ที่อเมริกา ซึ่งในตอนนั้นเจ้าตัวยัง rap ไม่เป็น แต่มีเพื่อนผิวสีที่อยู่ด้วยมาร้อง rap บน beat ที่ป๊อกได้ทำขึ้นเพื่อความสนุก หลังจากนั้นจึงได้เริ่ม rap เอง แต่เพลงส่วนใหญ่ที่ทำขึ้นไม่ได้ถูกปล่อยออกมาแต่อย่างใดครับ เพราะถูกทำขึ้นเพื่อความสนุกเท่านั้นเอง และหลังจากเรียนจบ ป๊อกได้เลือกที่จะเข้าเรียนต่อในมหาวิทยาลัยดนตรีชั้นนำของโลก แหล่งกำเนิดศิลปินระดับตัวท็อปมากมายอย่าง มหาวิทยาลัยเบิร์กลีย์จึงได้นำไปเสนอต่อครอบครัว แต่ด้วยการที่เกิดในครอบครัวนักธุรกิจ จึงโดนห้ามไม่ให้เรียนดนตรี และได้เข้าเรียนในคณะเศรษฐศาสตร์แทน ไม่ได้เป็นแค่ rapper มาดเท่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ป๊อกยังมีธุรกิจเสื้อผ้าและน้ำดื่มที่ทำร่วมกับเพื่อนๆ อีกด้วยครับ แถมปัจจุบันยังต้องรับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการให้กับบริษัท Post Publishing จำกัดหนึ่งในธุรกิจของครอบครัวอีกต่างหาก เรียกได้ว่าเอาการเอางานสุดๆเลยล่ะครับ จุดเริ่มต้นของการปล่อยผลงานเพลงออกมา เกิดจากการที่ขันไทเทเนียมได้ฟังเพลงของป๊อกเข้า ทั้งสองจึงได้ติดต่อกันเป็นระยะเวลากว่า 1 ปี แต่เนื่องด้วยในตอนนั้นป๊อกกำลังทำธุรกิจของครอบครัวอยู่ เจ้าตัวจึงหาวิธีที่จะลาออกแล้วได้มาทำเพลง นั่นก็คือการเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศไทย หลังจากลาออกจากงานบริษัทมาทำเพลง จึงเป็นจุดกำเนิดของอัลบั้ม Uncover ที่ทำร่วมกับไทเทเนียมครับ เป้าหมายสูงสุดในการทำงานดนตรี ป๊อกได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่าทุกวันนี้ได้มาไกลเกินกว่าที่วางไว้แล้ว ไม่เคยคิดว่าดนตรีจะมาเป็นอาชีพได้ ได้ทำเพลงเพราะความชอบความสนุกแค่ได้เล่นบนเวที Big Mountain ก็ทำให้รู้สึกดีสุดๆแล้วครับ แบรนด์แฟชั่นที่ป๊อกชื่นชอบเป็นพิเศษนั่นก็คือ bape ครับ เพราะทางแบรนด์ไม่ได้มีดีแค่เสื้อผ้าเท่านั้น แถมยังมีของเล่นของสะสมที่รู้จักกันในชื่อ Bearbrick ไว้ตกแต่งบ้าน และป๊อกยังหลงใหลในลาย camo ของทางแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของ bape เท่านั้นครับ ความหมายของชื่อ mindset มาจากการที่เวลาอยู่กับกลุ่มเพื่อน ป๊อกมักจะเป็นคนที่คอยจัดแจงเรื่องต่างๆในการตัดสินใจ เพื่อนส่วนใหญ่เวลาต้องตัดสินใจเรื่องการนัดหมายต่างๆ ก็มักจะมาให้ป๊อกเป็นคนตัดสินใจ จึงได้ชื่อเป็น pokmindset ในทุกวันนี้ครับ และทั้งหมดนี้คือเรื่องราวบนเส้นทางสายดนตรีของภัสรกร จิราธิวัฒน์ก่อนที่จะกลายมาเป็น pokmindset แบบที่เรารู้จักกันอยู่ในทุกวันนี้หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจเล็กๆให้ผมกันหน่อยนะครับ Storyboard สวัสดีครับ